Get back in the car.
Like you've got your hands full.
You'll regret this.
We'll just need to fight back.
I'm gonna tell them everything you ever did.
F B I, open up. Are you threatening me?
MovieWarmingUp ติวเข้มก่อนดู Love Lies Bleeding ตอน โรแมนติกระทึกขวัญกับบทบาทใหม่ของ Kristen Stewart ถือว่าเป็นนักแสดงที่เปิดตัวอย่างรวดเร็วนะครับสำหรับ Kristen Stewart ในบทของเบลล่าสวอนในภาพยนตร์ชุด Twilight ซึ่งหลังจากจบภาพยนตร์ชุด Twilight เนี่ยเราก็เห็นนักแสดงสาวคนนี้กระโจนเข้าสู่การพิสูจน์ความเป็นนักแสดงอย่างเต็มที่ครับไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์เรื่อง On the Road ในปี สองพันสิบสอง กับบทของแมรี่ลูสาวแฮปปี้ยุคบุกเบิก ใน Still Alice ปี สองพันสิบสี่ ในบทของลูกสาวศาสตราจารย์อลิสที่กำลังเผชิญหน้ากับอาการความจำเสื่อม Personal Shopper ในปี สองพันสิบหก กับบทบาท Personal Shopper ส่วนตัวของซูเปอร์โมเดล Charlie's Angels ในปี สองพันสิบเก้า ในบทซาบีนาวิลสัน หนึ่งในสามสาวนางฟ้าชาลี และสเปนเซอร์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับบทของเจ้าหญิงไดอาน่าในช่วงชีวิตที่ขมขื่นของเธอ บทบาทที่ทำให้ Kristen Stewart ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากการประกาศรางวัลออสการ์ในช่วงปีนั้นครับ และมาถึงวันนี้ครับ Kristen Stewart พร้อมจะพิสูจน์ความสามารถในฐานะนักแสดงอีกครั้งหนึ่งครับ กับบทบาทครั้งใหม่ของเธอในภาพยนตร์โรแมนติกระทึกขวัญที่มีชื่อว่า Love Lies Bleeding
Yes, foreigners mostly.
Looks like you've got your hands full.
Love Lies Bleeding เป็นผลงานใหม่จากค่าย เอ ทเวนตี้โฟร์ นะครับ หนังมาในแนวโรแมนติกทริลเลอร์ครับ โดยเรื่องราวเป็นการเล่าเรื่องย้อนยุคไปถึงยุค แปดสิบ ครับ โดย Kristen Stewart รับบทเป็นลู ผู้จัดการยิมแห่งหนึ่งครับ ที่ไปตกหลุมรักแจ็คกี้ สาวนักเพาะกายที่กำลังไล่ตามความฝันของตัวเองครับ ตัวละครที่รับบทโดยแคที่โอไบรอัน แต่เรื่องราวไม่ได้จบลงแค่นั้นครับ เพราะแจ็คกี้เนี่ยทำงานลักลอบขนปืนเถื่อนให้กับพ่อของลู ตัวละครที่รับบทโดยเอ็ดแฮร์ริสครับ แถมน้องสาวของลูยังถูกสามีของแจ็คกี้ทำร้ายร่างกาย เมื่อเรื่องราวทุกอย่างพัวพันจนยากจะแก้ไข ตัวของลูเองก็เลยอาสาแก้ไขเรื่องทั้งหมดครับ และนั่นแหละครับมันจึงนำมาซึ่งความพัวพันของเรื่องราวอย่างเลี่ยงไม่ได้ครับ
Get back in the car.
ภาพยนตร์เรื่อง Love Lies Bleeding นะครับเป็นผลงานในการกำกับของ Love Glass ครับผู้กำกับที่ประสบความสำเร็จมาตั้งแต่การกำกับหนังเรื่องแรกครับกับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Saint Maud หนังที่ค่อนข้างจะทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับในการประกาศรางวัล British Academy Film Award ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ครับโดยตัวหนังถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Outstanding British Film รวมไปถึงรางวัล Outstanding Debut by a British Writer Director or Producer ครับรวมไปถึงการที่ภาพยนตร์เรื่อง Saint Maud ผลงานเรื่องแรกในการกำกับของ Rose Glass ถูกเสนอชื่อเข้าชิงถึง สิบเจ็ด สาขาครับในการประกาศรางวัล British Independent Film Award ในปี สองพันยี่สิบ ครับและเพราะผลงานเรื่องแรกอย่าง Saint Maud ของ Rose Glass เนี่ยแหละครับที่ทำให้ Kristen Stewart ประทับใจผู้กำกับคนนี้มากๆครับและนั่นเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ Kristen Stewart ตัดสินใจ รับงานแสดงภาพยนตร์เรื่อง Love Lies and Bleeding ซึ่งเป็นผลงานการกำกับเรื่องที่สองของ Rose Glass ครับ ซึ่งจากบทสัมภาษณ์นะครับ Kristen Stewart พูดถึงการรับบทลูในภาพยนตร์เรื่อง Love Lies Bleeding ว่านี่คือหนึ่งในงานแสดงที่ท้าทายมากๆครับ เพราะตัวละครลูที่เธอต้องแสดง เธอเป็นคนค่อนข้างจะเก็บทุกอย่างเอาไว้ข้างในครับ แล้วก็ปฏิเสธที่จะแสดงอารมณ์อะไรออกมาโดยไม่จำเป็น และยิ่งกว่านั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่อง Love Lies Bleeding ยังเป็นสถานการณ์ที่บีบบังคับให้ลูต้องรู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้นครับ โดยตัวของ Rose Glass ผู้กำกับเองนะครับ เธอให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า เธอเห็นภาพ Kristen Stewart รับบทลูเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นโปรเจกต์นี้แล้วครับ แต่ปัญหาในการสร้างภาพยนตร์เรื่อง Love Lies Bleeding เรื่องนี้ไม่ได้จบลงแค่ตัวละครลูเท่านั้นครับ เพราะถึงแม้ว่าภาพของตัวละครลูจะชัดเจนว่าต้องรับบทบาทโดย Kristen Stewart แต่ปัญหาก็คือแล้วใครคือนักแสดงที่เหมาะสมที่จะมารับบทแจ็คกี้ตัวละครที่จะต้องมาคู่กับลูและสุดท้ายบทบาทของแจ็คกี้ก็ตกลงไปที่นักแสดงที่มีชื่อว่าเคที่โอไบรอันครับ ดูเผินๆณวันนี้วันที่หนังกำลังจะเข้าฉายเนี่ยเคที่โอไบรอันมารับบทเป็นแจ็คกี้ดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องยากครับ เพราะอะไรต่อมีอะไรของเคที่โอไบรอันกับแจ็คกี้มันแทบจะตรงกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยครับ แต่ผู้กำกับอย่างโรสกลาสพูดอย่างชัดเจนครับว่า ถึงแม้ว่าตัวละครแจ็คกี้จะเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส แต่ในขั้นตอนของการออดิชั่นเคที่โอไบรอันเองก็ไม่ได้มีแต้มต่ออะไรในประเด็นนี้ครับ โดยสำหรับเคที่โอไบรอันเองนะครับผมว่าใครที่ติดตามทั้งซีรีส์แล้วก็ภาพยนตร์มาอย่างต่อเนื่อง เราน่าจะพอคุ้นหน้าคุ้นตาเธออยู่บ้างครับ เพราะเธอเคยผ่านผลงานระดับซุปเปอร์ฮิตมาแล้วไม่น้อยครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับบทเป็นเจนโทราหนึ่งในประชากรใน Quantum Realm จากภาพยนตร์เรื่อง Ant-Man and the Wasp: Quantumania หรือการรับบทเป็นเจ้าหน้าที่สื่อสารเอลลี่เคนในซีรีส์ The Mandalorian ในซีซั่นที่ สาม ครับ แต่การแสดงในภาพยนตร์เรื่อง Love Lies Bleeding เรื่องนี้นี่จะเป็นการรับบทบาทเป็นตัวละครหลักครั้งแรกของเคที่โอไบรอันครับ ซึ่งกว่าจะได้บทดังกล่าวนะครับเคที่โอไบรอันเล่าว่ามันเป็นงานที่หินมากๆครับ เพราะเธอต้องผ่านการออดิชั่นกับทีมงานมากถึง หก รอบครับ ตัวเคที่โอไบรอันเองนะครับเล่าแบบติดตลกว่าตัวเธอเองเนี่ยพยายามบอกเอเจนซี่ที่ดูแลเธอครับว่าทำยังไงก็ได้ให้เธอได้รับบทนี้ เพราะถ้ามันไม่ได้แล้วก็มันจะต้องเกิดจลาจลอย่างแน่นอน เธอเล่าว่าในขั้นตอนของการออดิชั่นนะครับ เธอไปออดิชั่นแล้วก็ถูกเรียกกลับมาอ่านบท เรียกกลับมาออดิชั่นครั้งแล้วครั้งเล่านับรวมถึง หก รอบครับเรียกว่าเป็นจำนวนการออดิชั่นที่มากพอจนเคที่โอไบรอันรู้สึกว่า หรือเธอจะไม่เหมาะกับบทนี้ แต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วโรสกลาสผู้กำกับเองก็เลือกเคที่โอไบรอันมารับบทเป็นแจ็คกี้ในภาพยนตร์เรื่อง Love Lies Bleeding เรื่องนี้ครับ ซึ่งนอกจาก Kristen Stewart และเคที่โอไบรอันแล้วนะครับ ใน Love Lies Bleeding เรื่องนี้ยังได้เอ็ดแฮร์ริสมารับบทเป็นพ่อของลูครับ ตัวละครที่ไม่น่าไว้ใจเอามากๆครับ ร่วมด้วยอีกหนึ่งนักแสดงครับเจน่ามาโลนนักแสดงที่เราเคยคุ้นหน้าคุ้นตาจาก The Hunger Games จากบทของโจแอนนาแมนสันสาวจอมโหดจากเขตที่ เจ็ด นั่นเองครับ หนังเรื่อง Love Lies Bleeding เปิดตัวมาตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับ โดยเปิดตัวที่งาน Sundance ในวันที่ ยี่สิบ มกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ตัวหนังได้รับกระแสการตอบรับเป็นอย่างดีครับ จากผู้ชมที่ Sundance พร้อมกับคำวิจารณ์ที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันว่า Love Lies Bleeding เรื่องนี้มันคือการรวมกันของโรแมนติก อาชญากรรมระทึกขวัญในรูปแบบที่เต็มไปด้วยแรงดึงดูดที่น่าสนใจครับ รวมไปถึงคำชื่นชมที่มีต่อ Kristen Stewart ว่านี่คือการแสดงที่โดดเด่น และเต็มไปด้วยมิติที่น่าสนใจครับ การันตีด้วยคะแนนวิจารณ์จาก Rotten Tomato ที่สูงลิบลิ่วเลยแหละครับ และนี่แหละครับ Love Lies Bleeding หนังโรแมนติก thriller รสชาติแปลกใหม่ฝีมือของ Rose Glass ครับ ภาพยนตร์ที่นอกจากจะเต็มไปด้วยความน่าสนใจในกระบวนการเล่าเรื่องที่หวือหวาแล้ว การแสดงของ Kristen Stewart ครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งครับที่ยืนยันว่าเธอคือนักแสดงตัวจริง ดังนั้นสำหรับคอภาพยนตร์ สิบสี่ มีนาคมนี้ Love Lies Bleeding นี่คืออีกหนึ่งโปรแกรมที่พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ
You'll never fall in love, okay?